สวัสดีครับน้องๆครับอยู่กับผมช่างปิ๊กมหาสารคามนะครับวันนี้ก็จะมาเคลียร์ประเด็นให้นะครับสำหรับ ว่าทำไมของแต่ละชุด หน้าตาของบางทีเหมือนกันราคาไม่เท่ากันนะครับบางที ของลักษณะใกล้ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็ราคาไม่เท่ากันนะครับเอาง่ายๆเลยเราถูกใจชุดไหนเราซื้อชุดนั้นนะครับต้องบอกว่าในแต่ละชุดนะครับมันจะมีองค์ประกอบที่ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ความ ต้องบอกว่าอ่ะอย่างตัวอย่างอย่างแถวนี้นะที่เราอัพล่าสุดเลยนะครับนี่ข้างล่างนี่ที่เราอัพล่าสุดเลยนะครับก็จะเป็นพวก ต้องบอกว่ามันเน้นไปทางของช่างเฮงทั้งหมดเลยนะครับก็ต้องตามราคาครับเพราะว่าต้นทุนของ ชิ้นงานของช่างเฮงนะครับก็มาราคาเนี่ยตึงเปี้ยเลยนะครับก็เลยต้องขายตามราคาที่ต้นทุนมันมาแต่พอถ้าเราซื้อไปชุดที่ของมันเยอะขึ้นลดเยอะขึ้นนะครับเราก็จะมีส่วนลดในการซื้อนะครับที่มันลดลงลดลงนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับส่วนชุดที่บางทีของมันหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับต้องบอกว่าบางทีหน้าตาของเหมือนกันนะครับฝามันก็จะมีหลายเกรดนะครับเสื้อสูบก็จะมีหลายเกรดนะครับปลอกสูบก็จะมีหลายเกรดลูกสูบก็จะมีหลายเกรดนะครับต้อง บอกว่าบางของที่จัดไปถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่ว่าพอของที่หน้าตาเหมือนกันแต่ราคาที่สูงกว่าก็คือเราจะเน้นเรื่องคุณภาพไปให้นั่นเองนะครับน้องๆครับก็ต้องตอบประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ดูที่ชิ้นงานเอาแล้วกันนะครับว่าถูกใจแบบไหนถูกใจราคาไหนต้องดูที่งบประมาณของเราเป็นหลักนะครับบางทีถ้าเรามีงบ สามพัน กว่าเราก็จะซื้อในของที่มัน สามพัน กว่านะครับถ้าผมจัดไปเป็นชุดอ่ะคือของมันใช้ได้อยู่แล้วนะครับก็คือมันอาจจะใช้เป็นสปริงวาล์วที่เป็นงานเรานะครับที่เราไม่ได้ตีแบรนด์นะครับเป็นเป็นสินค้าที่เราสั่งเข้ามานะครับซึ่งราคาต้นทุนมันก็จะถูกลงมานะครับเราก็สามารถจัดเข้าไปในชุดอ่ะให้มันซอฟลงได้นะครับถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันครับรับประกันหักเหมือนกันนะครับถ้ามันหักมันอะไรเนี่ยเรารับประกันซ่อมฝาซ่อมอะไรลูกค้าเรียบร้อยแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ถามว่าถ้าสินค้าใดๆมีปัญหานะครับสามารถแจ้งแอดมินมาได้เลยนะครับแต่คุยใจเย็นๆนะครับถ้าคุยใจร้อนแอดมินเขาจะไม่ตอบนะน้องๆนะ